สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาเดินทางกันแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ กับการลุย dungeon เนื้อเรื่องปราสาทแห่งความมืดในระดับทั่วไป และสำหรับใน dungeon นี้ก็ผู้เล่นสายฟรีที่มีพลังอยู่ที่ 10,000 ต้นๆแบบผมเนี่ยก็สามารถเล่นผ่านได้หมดทุกด่านเลยนะ เพียงแต่ว่าบางด่านก็อาจจะยังเก็บ 3 ดาวไม่ได้ เพราะว่า damage ไม่พอนั่นเองเนาะแต่ว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือการเล่นให้ผ่านเพื่อปลดล็อก dungeon เนื้อเรื่องในบทต่อไป ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงที่ตัวละครของเรายังเป็นจิ้งเหลนอยู่ ก็เอาแค่ผ่านก่อนก็พอนะครับ เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับ dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดระดับทั่วไปสำหรับผมแล้วคิดว่าก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับและ dungeon นี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีซะด้วยนะ เพราะว่าใน2 stage แรกเนี่ยจะไม่เน้นไปที่พลังโจมตีของตัวละครเลย แต่ว่าจะเน้นไปที่ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่านะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ความคิดในการวางแผนในการเล่นแทบทุก turn เลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเก็บได้ครบ3ดาวก็จะยากมากๆเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เอาละครับสำหรับ dungeon ใน stage แรกเนี่ยวิธีการเล่นก็คือ เราจะต้องทำการบินไปยังประตู warp ที่อยู่ด้านซ้ายล่างให้ทันภายในจำนวน 12 turn นะ เราถึงจะสามารถผ่าน dungeon นี้ได้ในแบบระดับ 3 ดาวนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ยมันก็จะมีก้อนหินลอยอยู่นะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการบินไปยังก้อนหินต่างๆนะครับผมซึ่งก้อนหินแต่ละชนิดเนี่ยหรือว่าแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะถ้าเป็นก้อนหินสีแบบปกตินะครับผมเนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินเทาๆแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนหินก้อนสีม่วงนะครับผมเวลาที่เราบินลงไปเนี่ยแล้วเราจะกดยิงนะครับผมแถบความเร็วในการยิงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะทำให้เราบินยากมากๆนะครับผมถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้บินไปยังก้อนหินก้อนสีม่วงนะ นี่นะครับ เราก็สามารถกดข้ามไปได้เลย โอเคนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีก้อนหินที่เป็นลาวาอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับก้อนหินที่เป็นลาวาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผม เพราะว่าก้อนหินก้อนนี้เนี่ยหลังจากที่เราบินลงมาแล้ว พอจบ turn เนี่ยเราจะเสียพลังชีวิตจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ผมว่ามันก็ดีกว่าก้อนหินที่เป็นสีม่วงอะนะ เราสามารถกดฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อช่วยฟื้นฟูเลือดได้เนาะ แล้วเราก็บินไปยังก้อนหินก้อนถัดไปเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ บินไปยังก้อนหินที่เป็นลาวา มันก็ยังดีกว่าบินไปยังก้อนหินที่เป็นสีม่วงเนาะ นี่นะครับผม อันนี้เราไม่ต้องบินก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่ารอบไหนที่เราสามารถเดินลงมาได้ เราก็เดินลงมาเลยเนาะ แล้วเราก็กดข้ามได้เลยนะครับผม โอ้ เราบินไปเจอก้อนลาวาเยอะนะครับ พลังชีวิตแทบไม่เหลือเลยอะ นี่นะครับผม เราก็กดข้ามไปเรื่อยๆ เอาละครับ ตอนนี้เราเจอก้อนหินสีม่วงแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากลงไปเนี่ย เราก็กดข้ามไปได้เลยเนาะ โอเค ข้างล่างเนี่ยเป็นก้อนหินลาวากับก้อนหินสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปก้อนหินสีฟ้าก็ได้นะ เราอย่าลืมกะน้ำหนักในการยิงด้วยนะครับ แล้วก็พยายามสังเกตลมด้วยนะว่ามันส่งหรือว่ามันต้าน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากดข้ามต่อไปได้เลย อู้ถือว่าโอเคเลยนะ มีก้อนหินสีฟ้ารองรับเราอยู่ด้านล่างเนาะ เราก็แค่เดินลงมานะครับ กดฟื้นฟูพลังชีวิตไปด้วยก็ได้ เผื่อว่าในรอบต่อๆไปเนี่ย เรานะครับผมต้องไปเจอกับก้อนหินลาวา โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยสังเกตไหมว่าตรงที่มุมด้านซ้ายล่างเนี่ย มันจะมีประตูวาร์ปอยู่เนาะ เราก็สามารถบินลงไปยังประตูวาร์ปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถผ่าน dungeon ใน stage แรกแบบระดับ 3 ดาวได้แล้วนะครับผม เอาละครับ เรามาต่อกันที่ dungeon ใน stage ที่ 2 กันเลยนะสำหรับวิธีการเล่นใน dungeon นี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่เราเนี่ยต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละ turn ซึ่งเงื่อนไขในการผ่าน dungeon นี้นะครับ คือเราเนี่ยจะต้องทำการลากสายชนวนระเบิดนะครับ ไปยังจุดวงกลมที่อยู่ทางด้านฝั่งตรงข้าม แล้วเราเนี่ยก็จะต้องบินกลับมานะครับผมยังแท่นจุดระเบิดที่อยู่ทางด้านบนบริเวณตรงนี้นะ และระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับ เราก็จะต้องทำลายดาบด้วยนะครับผม ซึ่งดาบมันก็มีหลายเล่มมากๆเลยนะ โดยการที่เราจะทำลายดาบได้เนี่ย เราจะต้องยิงใส่ดาบเท่ากับจำนวนตัวเลขที่เขียนเอาไว้นะ และนอกจากนี้นะครับ เราก็ยังต้องระวังมังกรพ่นไฟใส่เราด้วยนะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไป แค่ทำตามที่ผมแนะนำยังไงก็สามารถผ่าน dungeon ใน stage นี้แบบเก็บครบ 3 ดาวได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน dungeon stage ที่ 2 แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำใน turn แรกนั่นก็คือกด skill +2 +2 นะครับ แล้วก็เดินมาด้านหน้านิดหน่อยนะ จากนั้นก็ปรับองศาให้สูงที่สุดเลย แล้วก็ทำการโจมตีดาบที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งเรากด skill +2 +2 เนี่ย เราจะทำการยิงกระสุนออกมาจำนวน 5 นัด ซึ่งมันก็จะเท่ากับตัวเลขที่อยู่ในดาบพอดีเลยนะ และดาบก็จะพังลงไป นี่นะครับผมก็เท่ากับว่าใน turn นี้เนี่ยดาบก็จะพังไปแล้ว 1 เล่มนะ โอเคนะครับ พอเข้าสู่ใน turn ที่2เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้เรากดบวก2แล้วก็บวก1นะครับ จากนั้นก็เดินมาจนพลังงานหมดได้เลย แล้วก็ทำการยิงใส่ดาบที่อยู่ด้านหน้าได้เลยนะ ในรอบนี้นะครับ เราจะทำการยิงกระสุนออกมาทั้งหมด4นัดเนาะ และตัวเลขที่อยู่ในดาบเนี่ยก็จะเหลือเลข9นะครับ โอเค ก็สบายๆนะครับผมค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะทำตามผมทุกขั้นตอนเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับ เอาละครับ พอมาถึง turn นี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เรานะจะต้องกด skill แช่แข็ง แล้วก็เดินมาด้านหน้าจนพลังงานหมดได้เลย เพราะว่าใน turn นี้เนี่ยมังกรจะทำการพ่นไฟใส่เรานะครับ แล้วสำหรับวิธีในการดูนะครับว่ามังกรจะพ่นไฟใส่เราเมื่อไหร่เนี่ยให้สังเกตที่ปากของมังกรนะ ถ้ามังกรทำปากพังงาบพังงาบเนี่ยนั่นหมายความว่าใน turn นี้มังกรจะทำการพ่นไฟใส่เรา โอเคนะครับ พอหลังจากที่มังกรพ่นไฟเสร็จแล้วเนี่ย turn ต่อมานะครับให้เรากด skill บวก2แล้วก็คูณ3นะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะทำการยิงกระสุนออกมาจำนวน9นัดพอดีเนาะ นี่นะครับผมเดินมาแล้วก็ปรับองศาให้สูงที่สุดนะ แล้วก็โจมตีใส่ดาบได้เลย ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีอาวุธไม้ดูดซ่วมเนี่ยใช้ไม้ดูดซ่วมดีกว่านะ เพราะว่าองศาในการยิงเนี่ยมันจะสูงกว่าอาวุธปืนไฟฟ้าเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาบเล่มที่2นะครับผมก็พังไปแล้วนะ พอมาถึง turn นี้นะครับให้เราเนี่ยกด skill บวก1นะครับแล้วก็ทำการเดินมาด้านหน้าจนพลังงานหมดได้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราทำการโจมตีดาบที่อยู่ด้านหน้านะ ซึ่งก็จะมีเลข2อยู่ เรากด skill บวก1มาเนี่ยเราก็จะยิงกระสุนออกมา2นัดเนาะแล้วก็สามารถทำลายดาบเล่มนี้ได้ในทันทีนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สบายๆนะผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาสู่รอบนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับผมก็คือเดินมาด้านหน้าจนพลังงานหมดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องกด skill อะไรนะครับ และในรอบนี้เนี่ยสังเกตที่ปากของมังกรนะครับ เห็นไหมมันพังงาบพังงาบอยู่นะ นั่นหมายความว่าใน turn นี้เนี่ยมังกรจะโจมตีด้วยการพ่นไฟเนาะเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราเนี่ยทำการโจมตีไปยังดาบที่เป็นหมายเลข 25 ได้เลย โดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเลขในดาบก็จะเหลือ 24 เนาะและเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องให้มังกรพ่นไฟใส่เรา นั่นก็เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ท่า ulti ได้ใน turn ถัดไปเนาะ โอเคนะครับ พอมาถึง turn นี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือกด skill บวก2บวก2แล้วก็กด skill ท่า ulti นะ จากนั้นก็เดินมาจนพลังงานหมดได้เลย แล้วก็ทำการโจมตีใส่ดาบได้เลยนะครับ ซึ่งในการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเรานะครับผมจะยิงกระสุนออกมาจำนวน 15 นัดนะ และตัวเลขที่ดาบเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่เลข 9 เท่านั้นเองเนาะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีให้ดาบพังได้ใน turn ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเลขที่ดาบเนี่ยก็กลายเป็นเลข 9 แล้วนะ เอาละครับ พอมาถึง turn นี้นะครับผมก็ให้เราทำการกด skill บวก 2 แล้วก็คูณ 3 เนาะเพื่อที่จะทำการยิงกระสุนออกมาจำนวน 9 นัดนะ นี่นะครับเราก็ทำการโจมตีใส่ดาบไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับผมดาบที่เป็นตัวเลข 25 เนี่ยมันก็จะพังลงไปนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะเดินไปยังจุดแล้วนะครับผม นี่นะครับ สังเกตที่ปากของมังกรนะครับ ตอนนี้เนี่ยมังกรก็เริ่มพังงาบพังงาบอีกแล้วนะ สิ่งที่เราต้องทำในรอบนี้ก็คือกด item แช่แข็งนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยจะโดนมังกรพ่นไฟอีกรอบไม่ได้แล้วนะ เราจะตายทันที เดินมาจนพลังงานหมดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแช่แข็งตัวเองได้เลย นี่นะครับ มังกรมันก็จะทำการพ่นไฟใส่เรา แต่ว่าเราก็จะไม่โดน damage อะไรนะ เอาละครับ พอมาถึง turn นี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เดินมานะครับผมเดินมาให้ไกลที่สุดนะ ถ้าเป็นอาวุธไม้ดูดซ่วมเนี่ยเราสามารถเดินจนพลังงานหมดได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธปืนไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าเดินมานิดหน่อยก็พอ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะยิงไม่โดนดาบนะครับ โอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้ทำการโจมตีดาบได้เลย ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยดาบที่ลอยอยู่ทั้งหมดก็จะพังหมดแล้วนะครับ แล้วก็จำนวนรอบในการเล่นของเราตอนนี้ก็อยู่ที่รอบที่ 30 แล้วนะ ให้เรานะครับทำการเดินเข้ามายังวงนะครับผมตรงนี้ แล้วเราก็กดไปที่ปุ่มข้ามได้เลยนะครับ นี่โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการลากชนวนระเบิดมายังเป้าหมายได้แล้วนะ แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ 32 เนาะ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ กด item จรวด เพื่อที่เราเนี่ยจะบินไปยังประตู warp เพื่อจุดระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักในการยิงบอกเราอยู่แล้ว ขอแค่เราเนี่ยบินเท่ากับที่น้ำหนักมันแนะนำเอาไว้ยังไงก็ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็บินมายังแท่นจุดระเบิดแล้วนะครับ โอเค เราก็จะทำการระเบิดทันทีนะครับผม เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถผ่าน dungeon ใน stage ที่ 2 แบบ 3 ดาวได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดในระดับทั่วไป stage ที่ 1 แล้วก็ stage ที่ 2 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำครบทั้ง 4 stage แล้วล่ะ แต่ว่าพอเอามาทำคลิปจริงๆ มันยาวประมาณ 20 กว่านาทีเลยนะครับ ผมก็เลยแบ่งเอาไว้ทำอีก1คลิปแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนน่าเบื่อเนาะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะอัพลงให้ดูกันต่อในคลิปต่อไปเลย ยังไงก็อดใจรอกันอีกสักหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม